หลังจากที่ลุงแมวได้เริ่มโปรเจกต์นะครับ เก็บ Switch Lite เป็นของสะสมนะ ตอนนี้ก็ได้ทำการสั่งไปทั้งหมด สาม กล่องแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มมานะ แล้วก็มีอยู่แล้ว สอง กล่องนะครับ พอพูดถึงตรงนี้นะครับ ก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่าจริงๆมันมีทั้งหมด เจ็ด กล่องเท่านั้นเองนี่นะ ถ้าแบบนี้ลุงแมวก็มี ห้า กล่องแล้วนะ หรือว่าเราแอบกดคืนนี้อีก สอง กล่องนะครับ ให้มันจบภาระกันไปเลยดีหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่มีใครต้องรู้นะครับผม แล้วก็อย่าไปบอกใครนะ แต่ว่าเรื่องนั้นเก็บให้ลุงแมวไปเว่นคนเดียวก่อนนะครับ จริงๆที่มาทำวิดีโอวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าตัวกรอบนะที่ครอบอ่ะเขามาส่งแล้วนะครับผมหลังจากที่ทำวิดีโอวันนั้นไปลุงแมวก็สั่งไปสองอัน เขาก็ส่งมาถึงประเทศเชียงใหม่นะครับลุงแมวก็แกะออกมานะ แล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นฝุ่นนะครับ พอมาถ่ายแล้วเนี่ยก็จะไม่สวยก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ่ายก่อนเลยแล้วกัน ที่ลุงแมวสนใจตัวครอบตัวเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นไม้นะครับ แล้วก็ครอบด้วยอะคริลิกใสนะ ก็ให้อารมณ์แบบเบาๆอ่ะ สะท้อนความรู้สึกนะครับของ Switch Lite ที่เขาดูน่ารักพักผ่อนได้ดี แล้วก็สีของฐานที่เป็นไม้มรวนอ่อนใช่ไหม ก็ส่งเสริมนะครับ ขับเน้นตัว Switch Lite ที่สีเขาจะฉูดฉาดฉูดฉาดหน่อย พอแกะเสร็จนะ ก็เอามาวางเลยนะ ก็รู้สึกว่าโอ้ ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ สวยมากเลย โดยเฉพาะตัวสีชมพูนะครับ ก็สีเนี่ยเขาโดดเด่นลอยขึ้นมาเลยนะ เพราะนั้นนะครับก็คาดการณ์ได้ว่าโมเดลต่อๆไปนะครับ ที่สีสดใสเนี่ยพอเอามาวางบนตัวฐานตัวเนี้ยก็น่าจะสวยมากเหมือนกัน วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็คือเป็นแผ่นไม้นะครับ แล้วเขาก็ทำการสลักตัวร่องลงไปเนอะให้มีความลึกพอนะครับ ที่ทำตัวอะคริลิกเนี่ยเข้าไปครอบได้ เพราะนั้นวิธีการที่เราจะเอาตัวสวิตช์ออกมาหรือเอาไปเก็บเนี่ยก็แค่ดึงตัวอะคริลิกออกนะครับ เอาสวิตช์วางเท่านั้นเอง ซึ่งตัวฐานวางของสวิตช์อ่ะก็เป็นอะคริลิกใสเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ตัวสวิตช์เนี่ยเวลาเราเอาไปวางบนนั้นนะ มันจะดูลอยๆนะครับ ลุงแมวชอบเลยนะ พอเอามาวางเรียงกันนะครับ ถึงแม้จะมีแค่สองอันเนี่ยก็รู้สึกว่า โอ้ นี่มันพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนี่นา เอาวางไว้ในห้องทำงานที่บ้านใหม่นะครับ ผมก็คงมีความสุขไม่น้อยนะ ตื่นมาทุกเช้านะครับ เห็นน้อนเนี่ยเรียงกันเป็นพิพิธภัณฑ์สวิตช์ เห็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในความเป็นจริงเราไม่ควรจะเปิดเครื่อง หรือว่าเอาตัวสวิตช์วางนะครับ แล้วก็ต่อจอยบลูทูธเล่น โดยที่มีที่ครอบแบบนี้แบบนี้ไม่โอเคนะ เพราะว่าตัวครอบเนี่ยมันระบายอากาศไม่ได้นะครับ แต่ว่าลุงแมวเปิดตัวหน้าจอนะครับ เพราะว่าเอามาถ่ายวิดีโอเฉยๆนะครับ ก็เพราะว่ามันสวยกว่านะ ถ้าเกิดวางโดยที่เราไม่เปิดจอ แล้วก็ตำแหน่งของกล่องนะครับ แน่นอนสะสมเนี่ยเราก็ต้องมีทั้งตัวสวิตช์แล้วก็ตัวกล่องแบบว่าเป็นของคู่กันเนอะ คล้ายๆว่าเป็นที่เก็บประวัติศาสตร์ ประมาณนั้น เห็นประวัติศาสตร์ว่าตัวกล่องในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะวางแบบไหนดีนะ วางข้างหลัง หรือว่าวางข้างๆคู่กัน แต่อันนี้ก็ต้องรอบ้านเสร็จก่อนนะครับ ก็อีกตั้งหลายเดือนแหละ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะวางแบบไหนแล้วมันจะลงตัวที่สุด ตอนเอาสองน้อนนะครับ มาวางกันนะอยู่ในกล่องครอบ แล้วก็มีกล่องของแต่ละเครื่องวางเนี่ย ลุงแมวก็รู้สึกว่ามีความสุขอย่างประหลาดนะ มันอารมณ์คล้ายๆกับที่พูดเมื่อกี้ครับ คือเฮ้ยอันนี้มันพิพิธภัณฑ์ของฉัน ฉันไม่เคยมีมาก่อนนะ ก็รู้สึกดีไม่น้อยเลยนะครับ ก็เริ่มเข้าใจมานิดนึงนะครับว่าคนที่เขามีของสะสมอ่ะเขารู้สึกยังไงนะ แต่ว่าอันนึงที่ลุงแมวจะต้องตั้งมั่นมากๆก็คือว่าลุงแมวต้องสะสมเฉพาะตัว Switch Lite เท่านั้นนะ ต้องไม่แตกลาย แล้วถ้าแบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันก็คือ Switch Lite รุ่นใหม่นะครับ หมายถึงว่าลายใหม่ออกเนี่ยลุงแมวก็ไปซื้อมาแล้วก็เอาที่ครอบมาครอบแบบนี้ก็จบง่ายดี ก็อย่างที่เคยเล่านะครับ สาเหตุหนึ่งที่ตัดสินใจสะสม Switch Lite นะครับ เพราะว่าราคา Switch Lite บ้านเราเนี่ยก็เป็นธรรมนะ แล้วก็ไม่ได้แพงมากนะครับ หนึ่งกล่อง ถ้าลดราคาเนี่ยก็เหมือนกับเราซื้อรองเท้า เอ่อ สักคู่หนึ่งนะครับ ที่มันอาจจะราคาสูงหน่อย ก็เลยเลือกนะครับ มาเป็นของสะสมอย่างเป็นทางการ ใครสนใจที่ครอบนะครับ ผมลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมคลิกไปดูกันได้ น่าจะประมาณพันนิดๆนะครับ ต่อที่ครอบอันหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจ Switch Lite นะ ยังลดราคาอยู่พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ในช่วงนี้นะ ที่เหลือประมาณ สี่พัน นิดๆ เดี๋ยวลุงแมวขอไปครุ่นคิดก่อนนะครับ ว่าลุงแมวจะกดให้จบเลยดีไหมนะ จะได้หมดสิ้นกันเสียที มาขนาดนี้นะครับ กดอีกนิดนึงนะ คุณแฟนคงไม่ว่าเราเหลืออีกสองกล่องเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมสะสมอะไรกันอยู่บ้างครับผม แล้วก็เป็นยังไงบ้างมีความสุขไหมนะ ก็แบ่งปันกันมานะครับ วันนี้ลุงแมวขอลาไปแล้วครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ